เอาละครับ มาดูเจ้า Komatsu FD สี่สิบ AT ขีดเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานมาแล้วสามวันนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบสองชั่วโมง ที่อยู่บนเรือนะครับ รุ่นนี้นี่ เป็นรุ่นที่แข็งนะครับนี่ เจ้าโคมัตสุ เป็นรุ่นที่แข็งมากครับทนด้วย จะทนกว่า พวก จี ซี เอ็ม นะครับรุ่นนี้ ดูคนขับคนขับก็หน้าตาหล่อนะครับ พี่หนุ่มผมยาว คนขับพี่หนุ่มผมยาวนะครับ อันนี้เราก็มาตักสมาร์ทบอร์ดอยู่ใต้ท้องเรือนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ ประมาณหกแถวแล้วนะครับ หกแถว แล้วอีกประมาณสองวันก็น่าจะเต็มนะครับ เนื่องจากว่าสามวันที่ผ่านมานี่ฝนตกหนักนะครับ จึงไม่สามารถทำงานได้ เอาละครับดูครับดูดูครับสมรรถนะนะครับผม คนขับนี่ฝีมือนะครับนี่ เหมือนจับวางนะคนขับนี่ขับฝีมือมากเลย อันนู้นเป็นรถของผมนะครับ เป็น F F D ห้าห้าศูนย์ A T นะครับขีดเจ็ดเหมือนกัน A T นี่ความหมายคือเป็นเป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่ไม่ใช่สับ manual นะ เป็นเกียร์ออโต้ไฟฟ้า ถ้าเป็น เอ็ม ที หรือว่า M นะครับจะเป็น manual นะครับ จะไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์โคมัตสุนะครับ เครื่องยนต์ประมาณหกสิบแปดแรงม้านะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มาดูคนขับนะครับ ใช้ฝีมือในการยก เข้าซอกมุมเล็กๆนะครับ มาดูกันว่าจะเข้าได้ไหมครับนี่ ช่องแคบนะครับนี่ช่องแคบนะ แต่ไม่มีที่หมุนรถเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะหาวิธีเข้ายังไงนะครับ อ้าวเข้าเรียบร้อยแล้วครับผม เป๊ะเลยครับเหมือนจับวางเลยครับ แหมฝีมือมากเลย สำหรับคืนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายใหม่ นี่นะครับเบอร์โทร สนใจติดต่อเช่าบริการนะครับ ตามนี้เลยนะครับเบอร์โทร อยู่ข้างรถ